สวัสดีค่ะแม่ปุ้ยพาเพลินมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่จะพามาดูเทคนิคการต้มไข่ยังไงให้ปลอกเปลือกไข่ง่ายนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องเอาไข่มาทำความสะอาดก่อน ต้องบอกว่าไข่แม่เนี่ยเป็นไข่วันต่อวันนะคะ ไข่สดๆเลย ปกติการต้มไข่ใหม่นะคะ มักจะมีเนื้อนะคะปนออกมานะคะ ติดกับเปลือกไข่ปอกยากมากนะคะ ไข่ไม่สวยเลยนะคะ พอทำความสะอาดไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็จะเอาน้ำเนี่ยใส่หม้อต้มนะคะ น้ำที่เราใช้ก็กะพอประมาณให้ท่วมไข่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปตั้งไฟนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเดือด เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยในขั้นตอนนี้นะคะ พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนแม่ก็จะใช้มะนาวครึ่งซีกนะคะ เพื่อจะไปใส่ในน้ำร้อนนะคะ หลังจากใส่มะนาวแล้วนะคะ เราก็จะผ่อนไฟลงนะคะ ให้เป็นแบบว่าให้ ให้น้ำร้อนเนี่ยแบบร้อนพอประมาณนะคะ ไม่ให้เดือดพล่านเดี๋ยวใส่ไข่ไปแล้วไข่จะแตกนะคะ ในการวางไข่ลงหม้อก็ต้องค่อยๆวางด้วยนะคะ เดี๋ยวมิฉะนั้นเนี่ยไข่จะแตกในของแม่เนี่ยหนึ่งใบแล้วนะคะ ทุกคนต้องค่อยๆวางนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราอยากให้ไข่แดงเนี่ยอยู่ตรงกลางฟองเลยนะคะ เราก็ต้องค่อยๆคนนะคะ พยายามคนเรื่อยๆนะคะ อันนี้วันนี้แม่อยากได้ไข่ที่สุกแล้วก็นิ่ม เพราะฉะนั้นแม่จะตั้งเวลาไว้แปดนาทีนะคะ หลังจากนั้นแม่ก็จะเอามาใส่น้ำปกตินะคะ เพื่อให้ไข่เนี่ยมันคลายความร้อนนะคะ นี่หลังจากที่ไข่เนี่ยคลายความร้อนแล้วนะคะ แม่ก็จะปอกมาลุ้นดูสิคะว่าไข่ เทคนิคการต้มไข่ของแม่เนี่ย จะโอเคสำเร็จไหมนะคะ นี่ทุกคนแม่เริ่มปอกแล้วค่ะ ปกติไข่ใหม่เนี่ย ถ้าปอกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่เกลือกับมะนาวลงไปเนี่ย ปอกเนี่ยจะติดเปลือกเลย เนื้อติดเปลือกเลยนะคะ ไม่สวยงามเลย แต่นี่ปอกง่ายมากค่ะทุกคน เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านก็ได้ที่ทำกับข้าวประจำสวยไหมคะ สวยมากเนียนมาก วันนี้นะคะ แม่ก็จะผ่าเป็นสองซีกนะคะ เพื่อใส่กล่องให้ลูกค้าลูกค้าสั่งกะเพรากุ้งไข่ต้มนะคะ นี่แม่ก็มีอุปกรณ์ของแม่นะคะ เอ่อการแยกไข่เนี่ยจะเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดก็ได้แม่มีอุปกรณ์หมดนะคะ ทุกคน อ่ามาชมเนื้อไข่กันเห็นไหมคะ ไข่แดงนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนะคะแปดนาทีนะคะ นี่ไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะส่งความอร่อยความสุขให้ลูกค้ากันนะคะ ใครอยากได้ไข่สุกระดับไหนนะคะ ดูที่ชาร์ตด้านบนนี้ได้เลยนะคะ การต้มไข่ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ ที่เราสามารถปอกเปลือกได้ง่ายนะคะ ลองนำไปทำกันดูนะคะทุกคน